วันฮาโลวีนก็ต้องเจอกับผีเป็นเรื่องปกติแหละน้องๆ แต่ผีที่ดีเนี่ยคือผีเลียหัว เฮ้ย อย่าผวนนะน้อง พี่หยอกเล่น <laughs> กิจกรรมแจกไก่ตันวันนี้ ให้น้องๆคอมเมนต์เลขหนึ่งแล้วบอกอีกด้วยว่าชอบดูการ์ตูนวันพีซหรือไม่เพราะเหตุใด แล้วพี่จะสุ่มแจกไก่ตันพระตื่นของจอมพลเซนโกคุนะครับ เล่นกิจกรรมกันมาเยอะๆ แล้วพี่จะสุ่มแจกนะ อย่าลืมกดติดตามก่อนเล่นกิจกรรม ไม่งั้นพี่จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ไปไปดูคลิปกันเลย เอาล่ะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้เรามาอยู่กันที่ผลปีศาจ Ghost หรือว่าผลปีศาจผีของบรูคนั่นเอง ซึ่งใน Blox Fruits ตอนนี้เนี่ยผล Ghost หรือว่าผลผีมันปรับใหม่เว้ยทุกคนทำมาดีมากดีกว่าเดิมเป็นสิบเท่าเลยเท่าที่พี่ลองนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะไปดูคลิปกันเลยว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหน แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย let's go หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาละเปิดคลิปมาก็เจอหนูทดลอง skill พอดีเลย โอ้โห ขอลองหน่อยละกัน เอ้ยยัดเคเปิด gen ไว้ด้วย แต่มายืนนอกเมืองอย่างนี้ก็ไม่รอดที่จะเสียค่าหัว มันไม่แคล้วไม่คลาดหรอกไอ้น้องชายโอ้โหค่าหัวต้องหมื่นหนึ่ง ไอ้ยะ ไอ้ยืนนิ่งๆโตนนี่ครับ งงกันดิผลปีศาจอะไรไอ้น้อง งงกันดิงง <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นคู่กับหมัดก้อนที่แม่งเฟี้ยวไอ้สัตว์ทำงงไอ้เหี้ย เอ้ยรู้เปล่าว่าผลปีศาจใหม่อะเฮ้ยเท่นะเว้ย งงกันดิ <laughs> ผลอะไรเฮ้ย เออนะฟาร์มผลอยู่ละน้อง พี่ขอค่าหัวหน่อยได้ไหม ช่วงนี้กำลังหิวค่าหัวกำลังจะดันให้ สามสิบเอ็ม น่ะหืม เฮ้ยไปไหนไปไหน นี่นะผม combo กับดาบบรูคเหมือนกันเลยผลปีศาจก็ของบรูค ดาบก็ของบรูคเฮ้ยย่าพ่นไฟใส่หน้าแล้วก็พุ่งไปโดนน้ำแข็งโอ้ยโดนสายฟ้าเฮ้ยจับเฮ้ยเคเคเฮียดาบเลนโกคุอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บไอ้สัตว์ มึงหนีไปไหน ทำกูแล้วหนีทำกูแล้วหนีอย่าตีกูแน่มึงจะตีกูแน่ หนีไปไหนลูกหนีไปไหน สัตว์แล้วกูก็ไปเล่นเชิงกับมันซะด้วยไงเฮียเอ้ยอุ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 ้ยเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บอุ้ยแปลงร่างเลยละกันไม่รอช้าแปลงเผ่าไปแล้วเฮ้ย มาสิครับมาดิไอ้เหี้ย อุ้ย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 เลนโกคุเลนโกคุเจอพ่นขี้ปากใส่หน้าเป็นไงล่ะมึงนี่แน่ผมยังไม่ชินกับ skill มันนะผมก็ยังงงๆกับ skill มันอยู่แต่ก็ว่าไม่สนใจใส่เดี่ยวได้หมดโอ้ยจังหวะนี้กูเดือดเป็นลูกเป็นไฟเฮ้ยผลสายฟ้ามันจะตึงเท่าผล Ghost หรือวะ หนีไปไหนน้องเฮ้ยอย่าเออจับเฮ้ยแน่ตามไปเลยไม่โดนเฮ้ยเปิดเผาเช่นกันเปิดเผาเช่นกันแต่ก็ได้หมดนะอื เดี๋ยวกูตีเกาะแตกเรามีแยกล่างเลยนะน้องโอ้โหดูดิ skill Ghost แม่งโคตรเกรียนอ่ะ skill ตัว V อ่ะเฮ้ยโกงจัดอีเหี้ย มาดิมาดิหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยจะ หนีรอดจากการจับกุมพี่ไม่ได้หรอหืม ไอสัตว์เอ้ยแต่ดาบแม่งง่อยชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย นี่แน่ขอดูดขอพ่นขี้ปากใส่หน้าแล้วก็พุ่งไปเอออย่างโหดเลยสัตว์ skill ใหม่ อืมไม่โดนอีกไอ้เหี้ยเอาสักทางอ่ะกูอ่ะเอาเอาเอานี่ไงโดนตัวปลอมกูใส่เย็ดแม่ skill ตัว V ของผีนะแม่งอุ้ยนี่แน่ตายไปดิตายไปดิควายโดนหมัดก๊อตนี่ไงเท่ปะอืม วันฮาโลวีนก็ต้องเจอกับผีเป็นเรื่องปกติแหละน้องๆแต่ผีที่ดีเนี่ยคือผีเลียหัวเฮ้ยอย่าผวนนะน้องพี่หยอกเล่น <laughs> ไอ้เหี้ยคือเจอผีด้วยกันนี่แม่งก็ปวดหัวนะร่างแยกแม่งมีสามร่างแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไอ้เหี้ยพี่แม่งมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย <laughs> ดูดิดูดิไอ้เหี้ยมาใครเป็นใครไม่รู้อะมั่วแล้วตอนเนี้ยกูมั่วเลยครับไอสัตว์เอ้ยมันวิ่งไปนู่นละน่าจะตัวจริงตรงนั้นอะเฮ้ย วิ่งไปไหนไปไหนไอ้โอ้ยเหี้ย monster บังไอสัตว์เออโอ้โหค่าหัวหมื่นหนึ่งชิวๆไปน้อง มีอีกตัวไหมมึงไงโอ้โหนี่ skill ตัว Z เนี่ยเวลาพุ่งไปโดนศัตรูมันจะแข็งด้วยนะมันจะติดเหมือนเอ่ออะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยได้ได้หมื่นละ ไอ้เหี้ยค่าหัวแม่งแบบขึ้นกระฉูดเลยตอนเนี้ย คือผลผีนี่แม่งของแท้เลยว่ะ นี่ไงคำรามไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันหนีไปไหน เฮ้ย นี่แน่จะตายแล้วเอาเอากูพุ่งผิดตัวแล้วเฮ้ยมันไปไหนแล้ว เฮ้ยตะกี้เลือดเหลือน้อยเอ้าไอ้เหี้ยหายไปแล้ว เออเจนเปิดได้แล้วหาไม่เจอแต่กูเอาตัวใหม่ก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่ monster แล้วตัวจริงอยู่ไหนนี่ เฮ้ยหาไม่เจอโอ้ยืนฟาร์มสบายใจไอสัตว์ไม่รู้ว่ามีคนล่าค่าหัวอยู่หรือไงนี่แน่เจอหมัดก๊อตเป็นไงล่ะกูเปิดเผาอยู่ด้วยมึงติด slow เลยเป็นไง เฮ้ย คำรามกินปลากูเหม็นไหมเล่าเฮีย นี่ไงโอ้โหตัวเดิมนั่นแหละผลสายฟ้า มีอีกไหมมีอีกไหมเฮ้ย เอ้ย ใครอีกห้าวอีกใครห้าวอีกหืมมึงอีกไหมเอาอีกไหม ไอตัวนี้ปิด พี วี พี แล้วแน่เลย ชัวร์หาตัวอื่นชัวร์แน่เอ้ย มีใครอยากเอาอีกไหมมึงไงเฮ้ยปิด พี วี พี กันหมดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหอย่างนี้ผลผีก็ไม่สนุกกันดิเฮ้ยวันฮาโลวีนทั้งดี อยากจะสนุกกับน้องๆให้เต็มที่อ่ะอุ้ยมีคนมาเปิด พี วี พี ให้พี่ตบแล้วไงประเด็น หนีไปไหนน้อง เฮ้ยเฮ็ดเคเฮ็ดเคเฮ็ดเคบิงว่ะบิงว่ะ เจอหมัดบรูคเขาเรียกอะไรผลบรูคเออ ผลโกดเนี่ยมันตึงใช้ย่อยเลยนะ stun ไปทีไอ้ผลสายฟ้าตัวเดิมปะวะ เออติดแข็งแล้วก็โอ้โหดูดข้าวหัวมาเป็นที่เรียบร้อยโคตรชิวอ่ะไอ้เหี้ยผลผี เฮ้ยน้องๆพี่ว่าไปเล่นกันเลยนะลองเล่นดูแม่งโคตรสนุกแล้วผลปีศาจอันเนี้ยไม่แพงด้วยนะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปไอ้เหี้ยอย่างเจ๋งนี่แน่ไม่เปิด พี วี พี เหรอ เปิด พี วี พี หน่อยไปอุ้ยตัวเดิมเลยมา ตัวเดิมเลยอยากโดนสามทับสามไม่ดิควายกะโหลกเฮ้ย
หมูหยองshop ร้านไก่ตังสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาล่ะผมก็ย้าย location มาเป็นที่เรียบร้อยละตอนนี้เจอคนกำลังบวกนัวๆผมก็โดนผลโมจิทุบแต่เปิดเผ่าทันไอ้เหี้ยได้ค่าหัวว่าแบบงงๆไอ้สัตว์ เราใช้ดาบยามาแล้วนะตอนนี้เรามาเจอคนตึงๆเปลี่ยนมาใช้ดาบใหม่กันบ้างนะ ดาบบรูคมันใช้อะไรกะใช้การอะไรไม่ค่อยได้นะตะกี้พูดตะกุกไปหน่อยมามามาไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่โมจิอ๋อกูขอไปหมุนติ้วติ้วด้วยเลยไอ้เหี้ยเอ้ยใครเปิดสตันอันเนี้ยมา ได้โปรดอย่าทำพี่แต่พี่ขอทำหนูได้ไหม ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยผิวเหลือเกินไอ้สัตว์โดนกูหน่อยไหมไอ้เย็ดแม่มา พ่นขี้ปากแม่งเลยผลปีศาจที่มันดูดีก็คืออันนี้แหละโอ้โหผลผีเฮ้ยผีเลียหัว <laughs> อย่าผวนนะไอ้น้อง <laughs> เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผลอันเนี้ยพี่ชอบมาก เจอดาบยามาแล้วเราแปลงเผ่าได้แล้วแต่ยังไม่แปลงขอฆ่าไอ้ที่นี่ก่อนละกันไอ้สัตว์โอ้ยไม่โดน มาดิสัตว์หนีไปไหน งงกันดิผลปีศาจอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยโมจิสองตัวเลยวะเนี่ยเอ้ากูได้ค่าหัวมาแบบงงไอ้สัตว์โอ้ ชิวเกินไอ้เหี้ยแปลงร่างเลยมา เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอโมจิแล้วไงโมจิแล้วไง เจอหมัดก๊อตก็ร้องหมดแหละทรงเนี่ยอืมอืมมาซี่มาซี่ เจอหน่อยโอ้โหเหี้ยแม่งเหวี่ยงกูอีกแล้วไอ้สัตว์เออ ไอ้เหี้ยนี่มัน combo เป็นนะวะเหวี่ยงแล้วไม่ทำต่อไอ้เหี้ยโง่จริงไอ้สัตว์เล่นไม่เป็นแล้วเสือกอยากจะเล่นนะเจอผลผีหน่อยไหม ทำไมเรา skill ไม่โดนมันเลยวะไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยมันใช้ดาบยามาเหมือนผมเลยวะ เย็ดเคเย็ดเคเย็ดเค นี่ไงต่อยไม่โดนโง่ไอ้สัตว์ นี่ไง ดาบยามาโอ้โหโดนเหวี่ยงไอ้สัตว์ แต่เหวี่ยงแล้วมันไม่ทำผมต่อนะคือมันทำไม่เป็นแหละมั้งดูทรงละ เพราะปกติเนี่ยผลโมจิเนี่ยจะต้อง combo แบบว่าตุบตับตุบตับชุดเดียวคือผมต้องแตกแล้วนะแต่นี่คือไม่แตกแสดงว่ามันน่าจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่แต่ก็ดีแล้วแหละที่เจอคนเล่นไม่เป็นมากเพราะว่าผลผีพี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะพี่เพิ่งมาหัดเล่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันเพิ่งปรับใหม่ไอ้สัตว์โอ้ยมาดิ ไปไหน นี่ไงสตันไปที ขอดาบยามะเฉือนหน้า โอ้โหหวานเจี๊ยบ เฮ้ย ง่ายไปว่าป่ะน้อง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่ปรับใหม่ของผลผีหรือผล Ghost ของบรูคในวันพีซนั่นเอง ผลเนี้ยแม่งมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือแยกร่างได้นะ นารูโตะคาถาแยกเงาพันล่าง <laughs> ยังไงเนี่ยถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าพี่จะมีผลปีศาจแบบไหนเจ๋งๆมาให้ลองดูกันอีก ไป เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตัน ไอเทมต่างๆใน Blox Fruits เรามีร้านแนะนำ หมูหยองshop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Blox Fruits โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี วี สี่ วี สี่ ขั้นสิบ กล่องสุ่ม เยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลย กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม